หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
อยู่กับช่องอะไรคะวันนี้
แม่ลูกพาลุยค่
อยู่กับช่องแม่ลูกพาลุยนะ
ใช่แล้ว
ะ
วันนี้นะ
คะ
เราถูกหวยค่ะ ถูกห้าพันห้าลงทุนสองร้อยสี่สิบนะคะ อ่า วันนี้เราก็จะมาฉลองกันนะคะเอาเราเปิดแมสเลยค่ะ อื
ว้าว
มว้าว thank you น้องฝ้าย ขอให้รวยงวดหน้างวดหน้าขอให้รวยรวยต่อไปอีกนะคะ
เฉียด รวยรวยจ้า
แต่งวดหน้าเป็นของป้านะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามากิน ปับปับ
ไปละไปละนะจึ๊ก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 
บ๊ายบายค่ะ โอเค
มา
วันนี้นะคะมาเจอกับผลไม้ของชอบอีกแล้ว
นี่เลย นี่ชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ลูกใหญ่มาก อร่อยมาก หอม
นี่คือมะม่วงมะม่วงแก้วขมิ้น
มากินด้วยกัน น้ำจิ้มมีสามแบบนะคะ
น้ำจิ้มโอ้
จิ้มเลย
พอดีว่าน้ำจิ้มมันหก <laughs> อันนี้น้ำปลาหวาน หวานทุกอย่าง ต้องจิ้มอันนี้ อันนี้ทำให้สำหรับป้าแล้วเนี่ย ทุกคนอยากให้อืม
อร่อย อันนั้นเป็นมาก
อืม
อร่อยมากเนี่ยต้มเจียวอร่อยหอม จิ้มแบบนี้ก็ได้ เอ้ยกดหรือยังไม่กดเลย มากดแล้ว
<laughs> นั่งก็ก่อนนะ
นี่ปลาร้า
เอ้ยพริกเกลือ
อร่อยค่ะ
อืม
มะม่วงนี่เปรี้ยวมั้ยแก้วขมิ้น สีเหลืองทอง มาจิ้ม จิ้มปลาร้า
คือชมพู่มะเหมี่ยว
น้ำจิ้มเนี่ยเหรอ
จิ้มกับอันนี้อร่อย อืมกินกับมะม่วงป้ายังไม่มา อือหือ
รสชาติอันไหนอันนี้เหรอ อร่อย
ป้า
จิ้มเลยดิ
อันนี้ของป้านะ ที่ใส่น้ำจิ้มปลาร้า
นี่เหรอ อันนั้นมันหก
งาอู้เมืองได้เลยเจ้า
นี่อย่างไรนะ
เมื่อกี้อู้ตายไปละ
อันนี้ไอ้อย่างนี้
นี่น้ำจิ้มอย่างเนี้ย
น้ำจิ้มไอ้อย่าง
เนี่ยน้ำจิ้มอย่างเนี้ย
น้ำปลาน้ำปลาหวาน
น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลน้ำ
อืม
อู้เลยบนถ่ายคลิปแล้วนั่น
ได้กินแล้วไปนอนน่ะ
อู้เลย
ไม่ใช่อย่างอ่ะ
เออ ถ่ายแล้วกลับไปจากลง YouTube นั่นนะ ช่องแม่ลูกพาลุยนั่นน่ะ เข้ามาดูกันเยอะๆเนอะ
เป็นกำลังใจให้เราเฮาเราให้เราตัวนะเจ้า ป้าป้าอู้อู้เมืองเป็นกำลังใจป้าอู้
ล้ำขนาด อืม
มันยังลำอันนี้ลำก่อน
อืม
อืมบอกแล้วว่าลำ
ล้ำ อืม เนี่ยต้องกินแบบนี้แบบมันจะน่ากินอร่อยอร่อยมากอย่างนี้
ล้ำขนาด อืมอืมเหมือนป้าทำอร่อย
กินให้หมดเลยนะจิ้มจำเดียวนะ
ไม่ได้หอมแดงเลยป้า อันนี้จิ้มกับอันนี้อร่อย เยิ้มๆนะคะทุกคน
อืมจิ้มอะไรอร่อยอันไหนอันไหน
อืม
อร่อย
พอมันแก่เลยติ้งอร่อยมากนะ
อร่อยเหมือนกัน
อืม
อร่อยมากนะคะทุกคน
เนาะ แซ่บอ่ะ
เนี่ยชิมมาเลยอร่อยนะ
อร่อยมันหวานใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อย
อร่อย
อืม
อืม อันนี้เข้ากันดีมากเลย
อร่อยมาก อืม
ชมพู่มะเหมี่ยว
ป้าเข้ากับอันไหนนะ
เนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
เข้ากันปลาร้าเนี่ย
อ๋อ
ลูกใหญ่มาก
คือ หน้านี้หน้าชมพู่มะเหมี่ยว
อ่ะไม่กินเหรอ
อร่อย ส่งคนมากล้าเข้าข้อง
อืม
เยอะนี่หวานมากเลย
อืม
อืมเนี่ยอันว่าเอาเนี่ยกินมั่วนะเธอลูกนึงเนาะ
อืม คือมันต้องจิ้มอย่างกับหวานอร่อย
อืม
เพราะป้าป้าชอบอันนี้
มันหนูกินมะม่วงให้ดูหน่อยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เออกินเลยค่ะ
เอาอืม
จะกินพริกเกลือ
วันนี้นะคะที่ถูกหวย
ไปค่ะคุณสวยค่ะ
ลองมือ
โสดนะคะยังไม่มีแฟน
อันนี้พริกเกลือลาวนะคะ
อมน
นี่ส้มไหม
อันนี้ส้มมันหรือมัน อันนี้ต้องกินกับอันนี้อร่อย ไม่ส้มป้ามันมันมัน อืม
อืม
อร่อยมาก
แบบ thank you
ลูกมะเหมี่ยวอร่อยมากพี่หมวย
อืม อร่อยมากๆนะคะทุกคน